น้ำพาลุย channel ค่ะ FC ทุกท่านย่างตลาดพี่น้อง แซ่บบ่ <laughs> ผักม่วงหลายค่ะพี่น้อง น้ำดอกไม้โล20 บาท หอยนอนจากเทียม
โอเคเนาะ
กินลิ้นจี่ไหม พี่น้องร้านอยู่ตลาดเทศบาลหนึ่งนะคะพี่น้องเนาะ หาเบิ่งของ กระหล่ำน้อย ค่ะ โอ้เพียนหัว พี่น้องอันนี้ตัวดีนะคะ
10 บาทจ้ากระชาย 10 บาท สามอัน ฮะ อันไหนอันไหนเออได้
กระไส้ถุงเท่าไหร่ขนาด
ใส่10 บาทจ้า
20 บาท ไปพี่น้องซื้อกระไส้เนาะ ไก่บ้านค่ะไก่บ้าน
อะไร
ม่วงที่ไหน
จ้า สวยเลยนะคะ หวานหอม สวยเลยตัวนี้ ส้มไหมคะ3 โล 100จ้า
พี่น้อง ข้ามาเบิ่งของกินอีสานหลายค่ะ
หิวเข่าวอีกหน่อยๆนะใช่แล้ว
ตลาดเทศบาลนะคะพี่น้อง ตอนเช้าๆพี่น้องบางส่วนนะคะ คนเยอะมากๆ
งามก้อนนี้ก่อน
หาหอยขมอ่ะ กินไหมเนี่ย
ไม่เลี้ยงให้เขาคิดบอก
เอา เนี่ย มือของนะคะ ตลาดตอนเช้าๆนะคะทุกท่าน
จ้ะ10 บาทเอาเลยค่ะ
เดี๋ยวจะเข้าหมอเมียน้ำกันทีเดียว
ใช่ไหม
มีพอก็เดียวหมอมันก็ไปน้ำรอบเห็นน้ำใดมันก็บอกก็หลาย
20 บาท
ขอบคุณพี่แหม่มมีบอลน่ะนะ จ้ะ
สับปะรดภูแลค่ะพี่หวานกรอบอร่อยนะคะมาใหม่ๆ
แต่ว่าวันนี้อยู่จากคนมันคือสิแพงค่ะแต่แรงคือเดียว
พี่น้อง มาเบิ่งข้างในนะคะ มันอยู่ของกินพี่น้องเอ้ย
ตั้งหยังเอาแค่ใส่ถุงละหา
ถ้าเอานี้ เอาสักโลนะ เรียกหน่อยนะคะเอาโล
อันนี้65 บาท
ตีน
เย็นตีครัว
เอามากิน
เอาละจ้าเลือกได้เลยค่ะ
พี่น้องซื้อปลาไก่ด้วยกันค่ะพี่น้อง
เอาคุณไม่ได้แดกกาแฟเลย
มาซื้ออันไป
ทำเติมก็ไม่ได้เติมมากเนาะ
ที่เอานั้นสองก้อน
เอาเรื่องสองก้อน อันนี้เจ้าเดียวกันนะยายแดง มาด้วยกันเอ๊ะโลนึงไม่ถึงโลใส่อีกโล ไม่ได้น้ำมันนี่แดงป่ะหรอ
ตอนนั้นเราไปเห็นนะ
กระเป๋าไง
ขยันเห็ดนะ
เลยค่ะ บาท
เอาโลนึงค่ะ หนังสือปูไปผัดผงกะหรี่นะคะ อาหารทะเลค่ะพี่หน้อง
ร้านที่ซื้อถุงอ่ะ
พี่เอาโลนึงนะพี่
ค่ะ ซื้ออาหารทะเลพี่หน่อย
ยังไม่มาเอาลุงไปไหนอ่ะ
บาทเป็นบาท
เราจะเอาไปทำปูผัดผงกะหรี่กันนะคะ
เดี๋ยวเอารถละ
อันแบบพี่แขนบ่มีเลยสิเย็นค่ะ
นี่คุณแม่ 10 บาทเหรอ เห็ดโคลนด้วยพ่อ เดี๋ยวดูกัน คือเห็ดโคลน เห็ดนี้ขายไงคะเนี่ย
ครับ อันนี้10 บาทเห็ดถ้วยครับ
ช่วยเนาะ
เอาไปกินกาแฟอเมซอนเนี่ย โทรสั่งบอก อ๋อ ถูกหวยสิ
ซื้อเห็ดก่อนค่ะทุกท่าน
อ๋อ อันคนละเจ้าเนาะ อันนี้ของแม่มัน
คนละเจ้าค่ะ
อ๋อเอ๋
<laughs>
หลงพ้นเหรอ
อ่าฮะ
ครับ40แม่เนี่ย
เห็ดค่ะพี่น้องซื้อเห็ด
เอาเพชรยังเลยเพชรยังขายนะ แม่ขายอย่างที่ไหน
กี่บาทคะ
40ครับ อันนี้จาก40เนาะ
เห็ดค่ะพี่น้อง อันนี้เครื่องคั่วนะคะ น่าสน
สวยนะคะเนี่ยแม่ค้าก็ใช้เองนะ มันจะมีสามสี
ถุงละ10 บาท
นี่เอวเท่าไหร่นี่ที่ซื้อไปให้แม่บ้าน
เดินตลาดนะคะ FC ทุกท่านยังอยู่กับน้ำพาลุย channel นะคะ ทุกคนเนาะ ย่างตลาดกันพี่น้องตลาดเช้านะคะ โอ้ มองพี่น้อง
เกือบผ่าน
ปลานิลน้อย ปลานิลน้อยที่ดีแค่
ไปทอดไปทอด
<laughs> ยังหาพริกหยวกพี่น้อง หาพริกหยวกไหม พริกหยวกกลมๆนะ
เจอด้วยเนี่ย
อ๋อพี่น้องของขึ้นราคาบักคักเจอแล้วพี่น้องสิ่งที่ฉันตามหา พี่น้องคนน้ำหาบักพริกหยวก
อันนี้โลเท่าไหร่พี่หวาน
ไปค่ะทุกท่าน จังไหนเนี่ยแถวเนี่ย อ๋อพี่น้องของขายหลายอยู่เด้ แม่กันเบิ่มบั่มเบิ่มบั่ม พ่อค้าแม่ขายก็ได้ ค่ะ นี่ค่ะจะเป็นผักบ้านๆพี่น้อง กะเพราโหระพานะคะ มีฝรั่งกิมจูค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นแผนกขายหวยนะพี่น้องของ
ยายอันนั้นไหนนะไม่กวดอ่ะ อะไรล่ะคะ
พี่น้อง นะคะทุกท่านหน่อไม้หลายได้มาเนี่ย อันนี้แถว
เอาตัวจับมือวันเสาร์
ขาหนึ่ง ไอ้ดอกหอยผมมีแต่แบบนี้บ่ เอานี้ให้แน่โลหนึ่ง
จ้า
น่าไปซื้อดอกหอยไปออมกัน อ๋อปลาแห้งนะ
ฝรั่ง 15 บาท
<laughs>
แก้ว25 5 บาทก็มีลูกนั่นน่ะ
พี่น้อง
โตซอยแน่
ดอกม่วงหลายค่ะ
อันนี้15 บาทลูกหวานดี ไว้อันนี้20นี่สวยๆที่ส้ม
ฝั่งนี้เป็นแผนกปลาทูนะคะพี่น้องเนาะ พอสิทายนางอยู่ได้บ่หัน ภรรยานเล่าเป็นตาย่านโพด เนี่ย
ขายดีแท้ เขาจะตีห้าคุณบ่
อืม
จะเดินแม่จะเดินอะไร
นำไปที่รถเลย
ถ้าปลาหนักมันที่น้ำขึ้นถูก อืม อ๋อ โอ้ถามจะกินปลากดอยู่บ่อยหอย อ้าวพี่น้องมันปลากดปลากดเด้น่ะ บ่
เอาไอ้โอนไปใส่ไม่เห็น
ปลากดปลาตองพี่น้องเอาไปลาบนะคะเนาะ ใช่ค่ะพี่น้อง โอ้ย แม่ค้าก็สู้ตาย ลูกค้าก็ย่างสู้ตายพี่น้อง เออ อันนี้คือหยังถ้วยชาม
3 ใบ 50กับลูกค้า2 ใบ40
อ๋อพี่น้องอันของมือสองเนาะ
เอารวมแก้วก็ได้นะคะแก้วหูก็20
เกงในเนี่ย20จ้าถุงเท้า10 บาทจ้า
เป็นไง20 บาท โอ้ยร้อน โอ้ยพี่น้อง ถ้าจะเบิ่งบักนาว โลละ70นี่แต่แนวแพงๆเนาะ สิบ้าตาย พี่น้องว่าเจ้ามีเงิน100นี่ นักเติบมาตลาด
โอ้ยข่อยก็นึกว่ามันลูกค้า
พี่น้อง โอ้ยค้าขายเนาะ ลองเบิ่งตัว ฮ้อนหลายฮ้อนหลาย พี่น้องตอนนี้อยู่ร้านงานทุ่งอุดรนะคะพี่น้องย่างตลาดศุกร์เสาร์อาทิตย์ตรงนี้สิมีแม่ค้าประจำเด้อพี่น้องเนาะ ถ้านั่นเฮาสิมาทุกมื้อก็อยู่ข้างในนะคะ เป็นของเทศบาลนะคะพี่น้องเนาะ มันบ่มีหยังเนาะ แดงเอิดเติด พี่น้องมื้อเจ้าเห็นบ่ ตรงนี้สิเป็นบักพร้าวกับบักหมี่นะคะพี่น้อง บ่ค่อยมีของขายหลายปานใดมัน แดดก็ร้อนก็เช้าครับ แม่นอีหยังล่ะเฒ่า บ่ โอ้ จ้า ฮ้อนคักอันนี้ถุงซ้ำพี่น้อง
ครับ 1,260 บาท 1,260 บาท ไม่เอามา
เป็นปลาทูค่ะพี่น้อง ถ้ายางให้เบิ่งบริเวณ อ๋อช่วงนี้เป็นช่วงบักม่วงเนาะม่วงหลายค่ะพี่น้อง
เงินไอ้
อ๋อเงินหลานอ่ะ
แทบบ่มีหยังเลยเนาะ ก็ป๋าหมดแล้วนะ ค่ะกลับไม่มีเอาไหมเราส้มพ่อ3 โลร้อย เอาไหมเนาะ มันก็เดินกลับ พี่น้อง คลิปนี้น้ำพาลุย channel กับฝากไว้สนิทกันนะพี่น้องเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าด้วยค่ะเด้อ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ FC ทุกท่านเนาะฮ้อนหลายพี่น้อง ฝ่ายยามเมียบ้านกันบ๊ายบายค่ะ